สวัสดีค่ะมดทิพาพันธ์ทองคำนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเคยป่วย คือความจริงแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงอยู่ดีๆนะคะอยู่ๆก็มีอาการปวดหัวเป็นไข้ ไข้ขึ้นสูงสิ่งที่หนักเลยก็คือปวดตามข้อ การวินิจฉัยของหมอนะคะคือ เชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันติดมากับอาหารที่เรากิน เป็นอาหารที่บูดหรือว่าไม่สุก คือมันอาจจะเป็นเพราะเราที่กินอาหารที่ แช่ตู้เย็นบ่อยๆอะค่ะกินเหลือแล้วเก็บแล้วก็เอามากินใหม่อย่างนี้คือทำประจำคือทางโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเขาตรวจแล้วแล้วเราต้องนอนคือเราต้องนอนใช้เวลารักษาในโรงพยาบาลนานเพราะฉะนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายสูงซึ่งเราไม่มีสวัสดิการอะไรเลยก็ต้องส่งไปใช้สิทธิ์30 บาทรักษาทุกโรคที่บ้านเกิดเรา ที่อยู่ห้องพิเศษเนี่ยต้องการในเรื่องของ ความรู้สึกจริงๆเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยคือห่วงคนที่มาเฝ้า คือแม่เราแก่แล้ว ถ้าเขาต้องไปอยู่ห้องรวม เขาจะมานอนยังไงอะ ห้องรวมมันไม่มีที่นอนของคนเฝ้านะพอแม่แก่แล้วไม่ใช่ให้แม่มาดูแลปกติเราต้องดูแลแม่ในความรู้สึกตอนนั้นเราเสียใจมากเลยว่า เป็นเพราะเราเป็นต้นเหตุ ปวดตามข้อแล้วก็ร้อนทั้งตัวเลยโดยเฉพาะหน้าขาเนี่ยค่ะ และหลังเท้าเนี่ยจะบวมมาก เล็บเนี่ยดำหมดเลยกำมือไม่ได้ เรานึกไปถึงคนที่พิการนะคะที่เขาพิการตั้งแต่เกิดเลยอะโหชีวิตเขาเป็นไงแต่เราอะไม่ได้พิการตั้งแต่เกิดแต่เราเป็นเพราะตัวเราทำตัวเรา คือเราไม่ดูแลเรื่องอาหาร เราไม่ดูแลเรื่องการพักผ่อนออกกำลังกายก็คือคิดไว้ว่าถ้าเรามีโอกาสได้กลับออกไปใช้ชีวิตปกตินะคะเราจะไม่ปฏิบัติตัวเหมือนเดิม หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถเดินได้แต่แค่เชื้อโรคที่ในร่างกายเราอ่ะมันลดลงแล้ว ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ยังต้องกายภาพบำบัดอยู่ ก็ช่วงกายภาพบำบัดเนี่ยได้ทานพอลิตินไปด้วยนะคะ คืออาการที่เรา ปกติแล้วเนี่ยเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยช่วงที่เราทานพอลิตินเนี่ยความรู้สึกเลยนะคะประมาณ 3-4 วันเองค่ะอาการที่ปวดตามข้อเนี่ยมันลดลงและการเคลื่อนตัวของเราจากกายภาพหรือการเดินที่เราก้าวขาช้าๆเนี่ยมันเร็วขึ้น โดยที่เหลือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไปได้ยังไงอะ เราไม่รู้ตัวเลยอะค่ะ เราไม่รู้ตัวว่ามันดีตอนไหนอะค่ะ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยทานมาตลอดทุกวันนี้นะคะก็คือเราก็ทานพอลิตินประจำ นะคะ แล้วก็คือเมื่อเราสุขภาพดีด้วยพอลิตินเราก็ไม่อยากจะหยุดทานมันนะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นอาหารของเราค่ะ ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรก็มีแต่นี่สวยขึ้นแล้วนะคะเนี่ย